สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ หนึ่งหกแปด พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าท่านแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด ซับสไครบ์ และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกนะครับ ที่ผมฟันเลขน้อยชุดให้ท่านนะครับ หลุดเลยครับ งวดนี้หลุดเยอะมากครับ แต่สำหรับเลขวิ่งนะครับ หรือว่าชุดเต็มนะครับ บางสูตรนะครับ เข้าชุดฟันนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปประมวลผลให้ท่านดูนะครับว่าสูตรอะไรเข้าบ้างและหลุดบ้างนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขออ่านคำเตือนให้กับคุณลุงคุณป้าก่อนนะครับ เพื่อช่องเราจะได้อยู่นานๆนะครับ คำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้น ครับ หนึ่งหกแปด พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ สูตรก็มีถูกมีผิดนะครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ ย้ำเสมอนะครับ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามีหลักการนะครับ หรือว่ามีที่ยึดเหนี่ยวครับ เราก็จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับ แต่วันนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ติดตามผมและสมัครสมาชิกผมครับ ผมจะขอคุยเลขวิ่งที่เข้าก่อนนะครับ เลขวิ่งที่เข้าก่อนนะครับ ครับสำหรับชุดนี้ครับ ใครเอาชุดนี้ไปเล่นครับ มีเฮแน่นอนครับ นี่ครับ ท่านต้องสังเกตที่ดีนะครับ ผมเขียนว่าเลขวิ่งบนนะครับ สามตัวมาตัวหนึ่ง แต่ผมไม่ได้เขียนสามตัวมาตัวหนึ่งครับ บางท่านเข้าใจผิดนะครับ ว่าสีดำตัดทิ้งครับ ให้อ่านให้ดีนะครับ ครับ เลขวิ่งบนครับ สามตัวมาตัวหนึ่ง ผมให้ห้าศูนย์สาม ผมคัดมาแล้วครับ เหลือศูนย์กับสามนะครับ ศูนย์กับสามนะครับ แล้วก็ฟันให้ครับ ศูนย์ครับ เข้าเต็มๆครับ ศูนย์นะครับ งวดที่แล้วผมก็คัดแบบนี้ครับ ฟันสี่ครับ เข้าสี่นะครับ เลขวิ่งนะครับ นี่คือเลขวิ่งบนครับ บนก็คือบนครับ ฟันศูนย์เข้านะครับ แล้วแต้มร้อยสิบหน่วยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ท้ายสุดตั้งแต่จุดนี้ลงมานะครับ ท้ายสุดคือตัดทิ้งครับ อย่าไปสับสนกับเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งนี่คือแยกต่างหากนะครับ สีดำสีฟ้าสีอะไรไม่เกี่ยวนะครับ อ่าไปเกี่ยวตรงเลขฟันสีดาวรูปดาวนี่ครับ ดาวก็คือเด่นครับฟันเขียนได้ชัดว่าฟันนะครับ ไม่ใช่ดับนะครับอ่าแต่ตรงนี้ครับดับนะครับ ท่านบางท่านสับสนนะครับแต้มร้อยสิบหน่วยนะครับดับ สี่เก้าครับอ่ามันเข้าอะไรครับมันออกสามศูนย์สาม รวมแล้วได้หกนะครับออกสีแดงนะครับสีเด่นครับ และแต้มรวมสิบหน่วยครับอ่า สิบหน่วยศูนย์สามออกสามครับสีแดงนะครับ ผ่านนะครับตัดไปสี่ตัวนะครับอ่า เอ้ยโทษทีครับตัดไปสามชุดนะครับสี่หกหนึ่งนี่ครับ ครับแล้วทีนี้มาดูเคลียร์บนครับเคลียร์บน ครับศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าครับเข้าศูนย์นะครับ อ่าเคลียร์บนนะครับผมเองก็ไม่ได้เขียนให้ชัดนะครับว่า เคลียร์สิบหน่วยนะครับเฉพาะสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ บางท่านเอาไปเคลียร์ร้อยสิบหน่วยครับตัดได้น้อยครับนี่ครับสิบหน่วยเท่านั้นตัดได้เยอะนะครับ ถ้าท่านไม่มีห้าตัวนี้ครับอย่าไปซื้อครับโดนหวยกินแน่นอนครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน ถ้าไม่มีห้าตัวนี้สิบหน่วยโดนแดกแน่นอนครับ ครับ นี่ครับปักหลักร้อยครับงวดนี้ครับมันไปออกเลขสาม เลขรองครับนี่ครับ หลักร้อยครับ อ่า ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะเราตัดแค่สองตัวท้ายนะครับ และหลักสิบนะครับหลักสิบ อ่างวดนี้ครับไปออกเลขรองครับ งวดหน้าระวังสีแดงนะครับมันจะสลับกันนะครับถ้าออกเลขรองงวดหน้ามันจะสูตรจะแม่นนะครับ หลักร้อยหลักสิบอ่างวดหน้าให้เก่งสีแดงไว้นะครับ อ่าและหลักหน่วยครับหลักหน่วยงวดนี้ ออกสามสีแดงครับอ่า อยู่ท้ายๆหน่อยก็ไม่ต้องกลัวครับงวดหน้าอาจจะอยู่สีฟ้ากับสีแดงนะครับ งวดหน้าผมว่า สายปักน่าจะเข้าเหมือนเดิมครับ อ่าแล้วเลขวินครับเลขวินผม เอาหลักการเดิมมาคิดให้ท่านนะครับ อันนี้ครับถ้า เป็นเดอะนิวหรือว่าไทยรัฐ ประโคมข่าวดังไปแล้วครับเพราะว่าทำแบบตารางนะครับล็อกแปดตัวนะครับมันจะเข้าศูนย์ สาม ศูนย์เลยครับ นี่ครับแต่ถ้าวินนะครับสามตัวและสองตัวครับเข้าครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์มีนะครับ หลักการนี้นะครับบางท่านเอาไปเป็นกุศโลบายนะครับทำเป็นช่องเป็นตีตารางเหมือนไทยรัฐเดอะนิวหรือว่าทักษาอะไรแบบนี้ครับ อ่านะครับผมไม่กล้าเออเดี๋ยวเขามาฟ้องร้องเอา <laughs> ครับก็นี่ครับ อ่าเอาไปวางวางวางมันเป็นช่องๆครับแล้วก็มาไฟกันเองครับบางทีศูนย์สามอาจจะ ตัดใครไปจับเล่นก็ถูกครับแบบนี้ครับ ตั้งเจ็ดแปดตัวนะครับถ้าไปวินแล้วเยอะมากครับวิธีคัดครับ เลขที่หายครับมีอะไรครับมีหนึ่ง มีหก นะครับ หนึ่งหก ดับครับ เอาง่ายๆคือหนึ่งหกดับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับ แค่นั้นเองครับ วิธีใช้ครับง่ายๆครับ แบบนี้ครับ หนึ่งกับหก ไม่ต้องเอาไปใส่ในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแค่นั้นเองครับ ตัดหนึ่งออกก็เหลือแค่ห้าตัว ตัดหนึ่งออกตัดหกออกเหลือแค่ไม่กี่ตัวเองครับอ่า ตัดหนึ่งตัดหกออกก็เหลือไม่กี่ตัวครับนี่ครับ วิธีใช้นะครับ คนใช้ไม่เป็นครับ ต้องสังเกตครับ ถ้าจะให้ผมอธิบายทุกอย่างทุกเรื่องครับ ผมก็ลืมบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่ไหว ไหวครับ แต่ผมลืมนะครับ อ่า ต้องค่อยๆสังเกตนะครับ อ่า และสำหรับสองตัวล่างครับ ทำยากมากครับ ทำยากมาก ผมได้วิ่งเด่นมานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ครับ ผมฟัน เอ่อ ฟัน เอ่อ ผม คัดมาเหลือ ศูนย์ กับ แปด ครับ ผมไปฟันแปดครับ เพราะว่า เลขล่างมันชอบไหลครับ ไม่สี่กับแปดต้องไหลมาตัวหนึ่ง แต่ฟันแปดครับ เพราะว่าสี่มันออกมาบ่อยแล้ว ฟันแปดครับ ผิดครับ ออกเลขรองนะครับ ครับ แล้วแต้มรวมสิบหน่วยครับ อ่า แต้มแปดครับ ก็ เอ้ย โทษทีครับ แต้มเจ็ดครับ มันออกเจ็ดศูนย์ครับ แต้มเจ็ดก็ผ่านนะครับ อ่า ผ่านนะครับ แล้วก็เคลียร์ล่างครับ เคลียร์ล่างสิบหน่วยครับ อันนี้ไม่เป็นไร ผมมีแค่สิบหน่วย เข้าศูนย์นะครับ ผ่านนะครับ แล้วหลักสิบครับ อ่า วันนี้ไปเข้าเลขรองครับ เจ็ดครับ แต่ก็ผ่านนะครับ เพราะเราจะตัดทิ้งแค่ สองตัวท้ายนะครับ ครับ และหลักหน่วยครับ เข้าศูนย์ครับ เข้าตัวสีแดงครับ ก็ผ่านนะครับ และเลขวินครับ หลักการเดิมเอามาคิดใหม่ท่านนะครับ ใช้ตั้งนานนะครับ นี่ครับ มาครบนะครับ เหมือนเดิมครับ ไทยรัฐ เดนิว และทักษะหรือว่าไอ้ประมาณนั้นหนังสือพิมพ์นะครับ เขาจะให้มานะครับชุดหนึ่ง ใช้ได้ทั้งบนและล่างครับ แต่ผมทำแยกให้ท่านครับ ได้ทั้งล่าง อ่า ล่างคือล่าง บนคือบนครับ นี่ครับ จะ ตรงนี้ครับ มันจะเสี่ยงกว่าเขานิดหนึ่ง แต่ ผ่านครับ นี่ครับ เขา เอ๊ะ เข้าล่างเขาก็ดังนะ ข้างบนเขาก็ดังนะ นะครับ หนังสือนะครับ แต่ผมเนี่ย บนคือบนเลยครับ ล่างคือล่างครับ นี่คือวินล่างครับ เห็นไหมครับ มาเจ็ดศูนย์นะครับ อะไรที่หายไปครับ หนึ่งกับห้าครับ หลักหนึ่งหลักสิบ กับห้าเราก็ทิ้งได้เลยครับ นี่ครับ หนึ่งกับห้า ทิ้งได้เลยครับ ถ้าตัดเป็นครับ ถ้าตัดเป็นอะไรที่หายตรงนี้เอาไปตัดได้เลยครับ แต่สูตรนี้ต้องแม่นนะ สูตรดับต้องแม่นนะ นี่คือเลขดับที่หายไปสองตัว นี่คือวิธีคัดหานะครับ ครับ แล้วทีนี้ มาจุด อ่า เอา เอาเลข <laughs> เอาเลขคุยเลขที่เข้าก่อนนะครับ ขอคุยเลขที่เข้าก่อนนะครับ อ่า อยู่ไหนเอ่ย เอ อ๋อนี่ครับตัวทีครับ สามตัวโต๊ดชุดเต็มครับสามารถย้อนไปดูคลิป ผมได้ครับ สรุปทุกสูตรนะครับ นี่ครับ ผมมีนะครับเบิ้ลหาม สูตรผมนะครับมันชี้ไปบอกว่า ครับ มันต้องมาเบิ้ลหรือหามอีกครับ งวดนี้ครับสำหรับท่านใดที่โทรมาคุยกับผมครับ คุณพิเชษว่าคิดว่าจะมีเบิ้ลมีหามไหม นะผมว่า สูตรมันบอกครับมันมีครับเหมือนอย่างเช่นครับบอกว่าข้างหน้ามีโรงเรียนนะให้ระวังเด็กข้ามถนนนะ อ่ามีทางม้าลายเนี่ยระวังเด็กข้ามถนนนะแต่อาจจะไม่มีเด็กข้ามมาได้นะครับ อ่าหรือว่าอาจจะมีก็ได้แบบนี้ครับสูตรมันก็เหมือนกันเหมือนป้ายบอกทางนะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ยจะ เบิ้ลนะ ระวังนะ อ่าประมาณนี้ แต่มันอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่มันก็มาจริงครับนี่ครับ สามศูนย์สามครับชุดเบิ้ลผมมีนะครับ ผมก็เลยทำมาให้ท่านนะครับ สูตรนี้ครับสามตัวโต๊ดมาล้านเปอร์เซ็นต์ครับถ้าใครไปเล่นครับ ในเว็บนะครับ ยังคุ้มอยู่นะครับ ยังคุ้มอยู่นะครับ ครับ แล้วทีนี้ สองตัวล่างชุดเต็มครับ สองตัวล่างชุดเต็ม ผ่านนะครับ มี สองตัวล่างชุดเต็มกลับด้วยครับมันเยอะครับแต่วิธีเล่นครับ ผมย้ำเสมอครับถ้าท่านไปซื้อลอตเตอรี่ไม่มีเลขในนี้อย่าไปซื้อครับ นี่ครับผ่านนะครับ ไม่มีเลขในนี้อย่าไปซื้อครับลอตเตอรี่ครับ อ่านไหมครับตัวกลับด้วยเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ ถ้าท่านไปซื้อไม่มีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ก็ผิดนะครับ แต่ถ้าท่านอยากได้น้อยชุดนะครับ ผมคัดให้ครับแต่หลุดครับทำยากมากครับ สองตัวบนไม่ต้องพูดถึงนะครับหลุดครับ สามตัวตรงหลุดครับ เลขวิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หลุดครับ อ่านี่ครับ ผมบอกแล้วมันยังขัดแย้งนิดนึงครับสูตรนะครับแต่ว่าหน้าครับ สูตรไม่เคยผิดซ้ำนะครับสูตรไม่เคยผิดซ้ำนะครับ หัวหน้าระวังนะครับ แล้วนี่ครับ สองตัวบนครับศูนย์สามผมไม่มีครับเพราะว่าผมตัดไปนะครับ และหลักการนี้ครับผมเองไม่อยากจะเอามาเปิดเผยครับเพราะอะไรครับเปิดเผยที่ไร สูตรหลุดทุกทีครับเหมือน เราออกสื่อไปครับเลขมันเคลื่อน หรือว่า รัฐบาลเขารู้ก็ไม่รู้นะครับ อ่าสองปีกว่าครับไม่เคยผิดครับผมเลยอยากมาแจกให้ท่านก่อนปีใหม่ นะนะครับ เพราะว่าผมเอาสองอ่าชุดเนี้ยสิบชุดเนี้ยไปกลับไปท่านแล้วนะครับ แล้วไปใส่ปักหลักร้อยเข้าไปครับ หลุดครับ หลุดจริงๆครับหลักร้อยนี่จริงผมเอาไปชนนะครับ สามนะครับ ไปอยู่ท้ายสุดเลยครับ จริงๆแล้วมันมีแปดตัวนะครับ แต่นี่ผมให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า สองตัวท้ายทิ้งไปครับ หลักร้อยผ่านนะครับ อ่า สองตัวนี้ครับ ต้องขอโทษขออภัยครับ สำหรับชุดฟันนะครับ ขอโทษขออภัยจริงครับ ชุดฟัน ห้าศูนย์ สี่เก้าห้าเก้า ครับ สองตัวนี้ไม่น่ามาครับ ผมว่าคิดว่าไม่น่ามา จะฟันตัวเดียวครับ ศูนย์ห้า เริ่มแรกเลยนะครับ มันก็ผิดจริงๆครับ อ่า แล้วทีนี้ นี่ครับ คุยไปเยอะครับ คุยไปเยอะเกินไปครับ ต้องขอโทษขออภัย กราบขอโทษท่านจริงๆครับ ทำให้ท่านเสียเงินเสียทองนะครับ ดับพิฆาตผมครับ สองตัวบนเท่านั้นครับ ให้เด่นขนาดไหน ดังขนาดไหน ตัดทิ้งได้เลยครับ นี่ครับ น่าตบปากตัวเองมากครับ ครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ศูนย์สาม ครับ หลักการนี้ครับ เกือบสาม เอ่อ สามปีนะครับ สามปีกว่าครับ ตั้งแต่ลง YouTube มานะครับ ไม่เคยผิดครับ เป็นประวัติศาสตร์ครับ มันผิดไป ยี่สิบห้า จุดครับ ถ้าเอาสูตรแข็งมาคัดนะครับ ผิดไป ยี่สิบห้า สูตรครับ ผมไม่น่าเชื่อครับว่ามันจะมาได้ครับ แต่มันก็มาแล้วครับ ครับ สูตรมันอาจจะหมดอายุหรือเปล่าครับ ผมงวดหน้านะครับ ผมขอเปลี่ยนแปลงสูตรครับ ขอพักสูตรนี้ไว้นะครับ ให้เดินดีขนาดไหนก็ต้องพักครับ เขาอาจจะเหนื่อยครับ เราขอพักสูตรนี้ เปลี่ยนหลักการใหม่นะครับ เอาหลักการที่ใช้กับสองตัวล่างครับ มาใช้นะครับ ถามว่าแข็งเหมือนกันไหม แข็งเหมือนกันครับ สามปีกว่าเหมือนกันครับ สามปีกว่าเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะครับ เราจะเอาสายแข็งมาให้ท่านนะครับ ถามว่าแข็งกว่าไหม อ่า แข็งครับ คิดว่าแข็งครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ครับ แต่จะหมดอายุหรือไม่ครับ มันก็เสี่ยงนิด เสี่ยงเหมือนกันครับ แต่ขอดับพิฆาตสองตัวบนนะครับ ดับพิฆาต ขอพักครับ พักสักงวดนะครับ รอดูอาการก่อนนะครับ อ่า และสองตัวล่างผ่านนะครับ สามงวดแล้วนะครับ สามงวดติดนะครับ ผ่านนะครับ อาการนี้ถือว่าแข็งและใช้ได้นะครับ อ่า ผ่านนะครับ และคู่ตายคู่ทางผมครับ ใช้ได้อยู่เสมอครับ สามปีกว่าครับ เกือบจะ เจ็ดสิบเก้างวดแล้วนะครับ ผ่านมานะครับ สีดำเหมือนกันครับ สีดำนี่คือผมคำนวณด้วยสูตรและหลักการใหม่ครับ แต่เอามาใช้ได้จริงไม่ถึง สาม ปีนะครับ อ่า แต่ทำเป็นสีดำนะครับ แต่มันก็ผ่านนะครับ เอามาใช้งานได้จริงไม่ถึง สาม ปีครับ แต่ตรงนี้ใช้งานได้จริง สาม ปีกว่าผ่านตลอดนะครับ ดับแข็งครับ อันนี้เอามาใช้งานได้จริงได้แค่ สิบงวดนะครับ สิบงวดก็ผ่านตลอดนะครับ อ่า อันนี้ก็ปรับปรุงแล้วโอเคนะครับ ผ่านตลอดนะครับ ครับ ผิดพลาดอย่างไม่ให้อภัยครับ ศูนย์สาม ครับ หลักการนี้ขอ พักไว้ก่อนนะครับ แต่ส่วนอื่นประมวลผลแล้วนะครับ ประมวลผลแล้ว คู่ตายคู่ดับสามารถประหยัดเงินของท่านได้นะครับ ลดต้นทุนของท่านได้ครับ ตรงนี้ครับ หลักการนี้ถ้าใครใช้เป็นครับ แต่สำหรับคนที่คิดคำนวณครับ เขาไม่เสียหายเยอะครับ แต่สำหรับคุณลุงคุณป้าครับ ชุดฟันผมครับ เขาไปเล่นครับ บางคนเขาไม่ต้องการสูตรเยอะมากมายครับ เขาแค่ต้องการชุดน้อยชุดครับ แล้วเอาไปเล่นครับ นี่ครับ แต่เขาเองก็เล่นเฉพาะสีแดงกับสีฟ้าครับ ผมเน้นเสมอครับว่าเลขที่ผมฟันให้เล่นสีแดงสีฟ้า ท่านถ้าเล่นเยอะตัวแพงก็จะหมดเยอะครับ ครับ ผมบอกย้ำเสมอนะครับว่า ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับ ถ้าสูตรถูก ก็ดังกันไปครับ ผิดพลาดก็ เสียเงินเสียทองครับ นี่ครับ ความเชื่อมั่นไม่ได้มาง่ายๆจริงครับ ทำยากมากครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ครับสำหรับเลขวิ่งนะครับสำหรับเลขวิ่ง งวดหน้าครับ งวดหน้าให้ระวังนะครับ ให้ระวังเลขวิ่งบนล่างผมครับ เพราะว่าสูตรนี้ครับตั้งแต่ ทำมานะครับตั้งแต่ทำมาครับไม่เคยผิดซ้ำนะครับไม่เคยผิดซ้ำ หลักการนี้ครับถ้าผิดซ้ำเมื่อไหร่ครับ ผม ยุติทันทีครับ ยุติเลยครับถือว่าสูตรนี้ ใช้ไม่ได้ครับนี่ครับ ผิดอีกแล้วครับผมอ่า เมื่อแล้วผมให้สองเก้าฟันเก้าเก้าครับ งวดนี้ครับ ให้สองห้ากับสอง ฟันห้าครับผิดครับ ครับ นี่ครับมันจะไม่เคยผิดซ้ำนะครับ ตั้งแต่ทำคลิป มานะครับเลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ผมครับ ก่อนนู้นแม่นมากครับเข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวดเข้ามา จนเราไม่อยากเปลี่ยนสูตรครับทีนี้มาผิดงวดหนึ่ง นี่ครับห้ากับสองครับไม่รู้เป็นอะไรกับห้ากับสองครับ ถ้าห้ากับสองมาทีไรสูตรจะผิดประจำนะครับนี่ครับ อ๋อมันเพิ่งจะมาผิด โทษทีครับผม ไปไป ไปขอโทษ สูตรสูตรผิดๆครับโทษทีครับอันนี้ครับ เลขวิ่งผมนะครับสองตัวมาตัวหนึ่งนี่ครับ มันเข้ามา เจ็ดสิบแปดงวดเนี่ยผิดไปหกงวดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า งวดนี้ด้วยนะครับ ผิดไปหกงวดครับ แต่ย้ำนะครับ งวดหน้าครับ เลขนะครับ มันจะไม่ผิดซ้ำนะครับ ไม่เคยผิดซ้ำนะครับ ตั้งแต่ทำมานะครับ อ่า หลักการนี้เราวิเคราะห์แบบเลขไม่ผิดซ้ำก็ต้องมาแน่ๆครับงวดหน้า เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องเขียนว่าเลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ คุยอีกแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนอีก อ่า ลืม ลืมตรงนี้ครับ แล้วก็ คู่ คู่โต๊ะคู่ทางของสามปีกว่าครับ ผ่านนะครับ สามปีกว่าผมผ่านนะครับ อ่า มันได้เหมือนเดิมครับ หลักการนี้ได้เหมือนเดิมครับ อ่า ครับ สามปีกว่าครับ ไม่เคยผิดพลาดเลยนะครับ งวดหน้าครับ เจอกันครับ คู่ดับคู่ทางนะครับ ไม่กล้าคุยเยอะนะครับ ไม่กล้าคุยเยอะครับ แต่สำหรับเลขน้อยชุดนะครับ ทำให้ท่านเสียเงินเสียทองจริงครับ ต้องกราบขอโทษขออภัยคุณคุณป้าจริงครับ และสามตัวตรงนะครับ สามตรงทำยากมากครับ จะพยายามทำอย่างเต็มที่ครับ หลักการที่ผมเอามาให้นะครับ มันเป็นอะไรกับผมก็ไม่รู้ครับ อ่า เริ่มแรกผมเอาชุดเคลียร์ที่ทำง่ายมาก เดินมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด งวด ไม่เคยผิด มาลงงวดแรก อ้าวผ่านครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง ผ่านครับ แค่ หกสิบสาม ชุดเข้านะครับ แล้วมาลงงวดสองหลุดครับ เราเฮ้ยอะไรวะสูตรมันเดินมาเจ็ดสิบงวด ที่เราไม่เอามาลงมันผ่าน แต่เอามาลงทีไรผิดทุกที อ่า เราก็เปลี่ยนหลักการใหม่ ไอ้ห้าร้อยสิบสองชุดเนี่ย มันเข้ามาตลอดเลย ไม่เคยผิดพลาดเลย สามปีกว่าแล้ว เอามาลงปั๊บ หลุดทันทีครับ งวดนี้เหมือนกันครับ สูตรนี้ครับ สองตัวนะครับ แค่สิบชุดครับ ไปกลับแล้วเป็นยี่สิบชุดครับ ไม่เคยผิดมาสองปีครับ เราก็เลยอยากจะให้ของขวัญก่อนปีใหม่ครับ เอามาลงครับ เป็นไงครับ สูตรจากไม่เคยผิดครับ มาดูครับ สูตรจากไม่เคยผิดนะครับ สองปีกว่าครับ มันเป็นไปได้ครับนี่ครับ ไม่เคย ไม่เคยผิดถึง สิบห้า สูตรครับ แบบนี้ครับ เลขผมมันออกนะครับ นี่ผมเก็บข้อมูลแค่นี้นะครับ มันจะออกประมาณไม่เกิน สิบห้า จุดนะครับ แบบนี้ครับ เข้าแบบนี้จริงๆครับ มันเข้าแบบนี้ตลอดเลยครับ เร็วไปนิดหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ศูนย์สาม ผมผิดถึง ยี่สิบห้า สูตรครับ หลักการนี้มันเป็นไปได้ไงครับ ไม่เคยมาสีดำแบบนี้เลยนะครับ ไม่เคยมาแบบนี้ แต่มันมาแล้วครับ เราเองก็ขอดูก่อนนะครับ ยุดขอยุดไม่ไม่ได้ยุตินะครับ ขอดูก่อนครับ จะเปลี่ยนหลักการใหม่ที่แข็งเหมือนกันครับ เอาไปท่านนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ และขอโทษขออภัยสำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับ สำหรับเลขดับเลขตาย อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อ่า เนี่ยครับ ผมจะถ้าเล่นแค่นี้ก็พอครับ จุดนี้ครับ นี่ครับ สมมติว่าเลขวิ่งผมมันแม่นใช่ไหม อ่า เข้าบ่อยมากใช่ไหม แบบนี้ครับ เลขวิ่งบนสามตัวมาตัวหนึ่งครับ ให้ท่านเอาสองตัวเนี้ยนะครับ ไปจับจุดโต๊ดครับ จับจุดโต๊ดเด่นศูนย์กับสาม อ่า เดี๋ยวผมจะให้สำหรับท่านใดที่สมัครสมาชิกผมนะครับ อ่า ศูนย์กับสามเนี่ย หรือว่าท่านจะจดฟรีๆก็ได้ ถ้าผมเลขมันออกอะไรผมก็จะมาเปิดเผยแบบเนี้ย อย่างเช่นเนี่ย ผมให้ฟันศูนย์ท่านบอกคุณพิเชษขอชุดโต๊ดศูนย์หน่อยครับ อ่า ผมก็จะส่งให้แบบนี้ครับ นี่ครับ ถ้าท่านไม่ตัดเบิ้ลออกนะครับ ท่านถูกนะครับ นี่ครับ สามศูนย์สาม มีนะครับ แล้วท่านอยากได้เลขรองด้วยครับ อ่า คุณพิเชษขอถามด้วยนะ เผื่อพลาด อ่า ผมก็มีนะครับ นี่ครับ สาม เอ่อ ศูนย์สาม สามศูนย์สาม มีนะครับ ถ้าสามมาถูกแน่นอนครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับ ให้ท่านระวังให้ดีครับ หรือว่าท่านอยากได้เลขเคลียร์ครับ เอ่อ เลขแต้มรวมครับ แต้มรวม เช่นผมทำแต้มรวมได้หกครับ ท่านก็มาดูล็อกหกครับ สีแดงครับ นี่ครับ มีครับ ศูนย์สามสามนี่ครับ ท่านก็มาดึงครับ แล้วเอาเลขไหนที่มีศูนย์สามครับ มานะครับ อ่า นี่ครับ ทีนี้ท่านเองก็อยากได้ อ่า ชุดรวมนะครับ อ่า แต้มรวมสิบหน่วยครับ เช่นมันออกแต้มสาม ท่านก็มาดูล็อกสามนี่ครับ มีศูนย์สามนะครับ อ่า นี่ใช้ได้ตลอดชีพครับ ใช้ได้ทุกหวยนะครับ ครับ อ่า ท่านใดที่สมัครสมาชิกนะครับ ผมให้ท่านฟรีๆครับ แค่ท่านไปจับเลขวิ่งแม่นๆ ถ้าท่านได้เลขวิ่งผมไปและขอชุดนี้ไปนะครับ ท่านจะได้เยอะมากครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กับผมอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณแม่ปอมากๆเลยครับ ที่ไม่ทิ้งผมนะครับ ช่วยเหลือเกื้อหนุนผมมาตลอดครับ จะถูกหรือผิดคุณแม่ก็ส่งน้ำใจมาให้ผมทุกงวดนะครับ ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ขอท่านติดตามผมนะครับ อย่าเพิ่งทอดทิ้งกันนะครับ สวัสดีครับ